โอเคครับเราก็จะใส่โค้ดไปนะครับโอเคครับมาปึ๊บเรียบร้อยนะครับกล่อง d t แท็ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับรีบเกม Free Fire นี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่ก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่วันนี้พี่บอมก็อัปเดตโค้ดมาแจกเหมือนกันนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าจะเป็นการ spoil หรือว่าเป็นโค้ดหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็บอกเลยนะครับตอนนี้คือกล่อง AK หมดแล้วนะครับแต่พี่บอมยังมีแจกอยู่พี่บอมกดไว้ประมาณ 30-40 โค้ดนะครับผมก็จะแจกให้นะครับซึ่งเป็นกล่อง AK แต่ไม่มีให้แบบแรกแล้วนะครับก็คือใครเปิดได้ก็คือได้ไปเลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็อดนะครับผมที่โค้ดก็จะอัปเดตมาเนี่ยก็คือมันเป็น ที่ผมทราบมานะครับไม่ 100% นะทุกคน 50-50 นะครับ ต่อไปนี้จะเป็นโค้ดคาตานะนะครับซึ่งผมบอกไม่ได้ว่าเป็นคาตานะอะไรนะครับแต่น่าจะเป็นคาตานะนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นคาตานะอะไรนะนะครับก็รอลุ้นนะครับไฟหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับรอซื้อได้เลยนะครับทุกคนเตรียมตังเตรียมเงินไว้อีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่าคาตานะเนี่ยมีหลายเล่มมากนะครับมีโคตรเยอะนะครับผมมีในตัวใน12เล่มนะครับที่ผมมีไม่ครบอีกก็เยอะเหมือนกันนะครับกระทงกระทะอีกนะครับ รอบเนี้ย จะเป็น item code อันไหนเดี๋ยววันที่15พี่บอมจะมารีวิวให้นะครับสำหรับโค้ดอัปเดตเนาะก็อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วกันนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ก็ยังมีแจกเพชรเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ได้แจกมาหลายคลิปเลยเพราะว่าคนดูหายนะครับหายไม่ได้ไม่รู้นะครับตามคนดูกลับมาหน่อยนะครับก็ตามทุกคนกลับมาหน่อยนะก็กลับมาแจกอีกแล้วนะครับผมก็จะแจกเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับแจกเนาะไอเทมโค้ดหรือว่าเพชรนะครับ1กดไลค์กดแชร์กดติดตาม2กดกระดิ่งนะครับ3คอมเมนต์ UID ชื่อ Facebook ด้วยที่แชร์ไปนะครับไม่แชร์ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าพี่บอมดูได้เนาะว่าทุกคนแชร์ให้พี่บอมจริงหรือเปล่านะครับหลายคนเลยว่าเฮ้ยโหไม่แชร์ให้นะครับก็อดไปเนาะแล้วก็สำหรับใครที่ได้ไปพี่บอมก็จะอัปเดตในคลิปแล้วก็ในชุมชนนะครับช่วงนี้ไม่ได้แจกประมาณ 3-4 วันละนะครับเพราะว่าเก็บโค้ดอย่างเดียวเลยช่วงนี้นะครับ จดโค้ดไว้เก็บโค้ดไว้แจกทุกคนนี่แหละนะครับ โอเคสำหรับกิจกรรมอื่นๆนะครับอย่างเช่นกิจกรรมนี้ ท่าทางใหม่นะครับชุดใหม่นะครับอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับแล้วก็กิจกรรมพรุ่งนี้นะครับที่ GM รีวิวไปนะครับก็เป็น skin รถนะครับผมบอกเลยว่าแมคลาเรนอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับก็มาอีกแล้วเนาะแล้วก็ชุดก๊อจิที่พี่บอมใส่อยู่เมื่อกี้เป็นก๊อจิเสือนะครับผมแล้วก็มีก๊อจิอื่นๆนะครับมากมายนะครับผมอยากได้ตัวไหนจับจองได้ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับทุกชุดเลยนะครับสวยมากๆนะครับผมทุกชุดเลยทุกชุดเลยผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับอยากได้ไหนจับจองกันได้เลยพี่บอมมีอยู่ 2ชุดนะครับ3ชุดสีเขียวด้วยนะครับแล้วก็สีฟ้านี่ผมไม่มีนะอันนี้ก็สวยนะทุกคน7โทเค็นอันนี้ก็สวยนะครับยีนนะครับก็แตกต่างกันนะครับแต่ละชุดละชุดแตกต่างกันจริงๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับสั้นๆได้ใจความผมมาแจกเพชรอัปเดตโค้ดให้นะครับเดี๋ยวมันจะมีโค้ดอะไรเพิ่มเติมพี่บอมจะอัปเดตให้อีกทีก็วันที่15แต่ต่อจากนี้ก็จะแจกให้เหมือนเดิมนะครับเพชรโค้ดเพชรโค้ดนะครับโค้ดส่วนมากจะแปะไว้ใต้คอมเมนต์แต่เห็นได้คนซ้ำใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวพี่บอมจะ delay ลงให้นะครับทุกคนก็รอดูได้เลยนะครับว่าเป็นโค้ดแบบไหนอะไรยังไงนะครับหลายคนได้ก็คือคนเดิมผมเห็นนะครับก็เดี๋ยวอาจจะมาอยู่ในคลิปบ้างอยู่ในคอมเมนต์บ้างอะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะสลับให้นะครับผมเพราะว่าหลายคนเขามาลองจริงนะครับโค้ดเนี่ยก็คือมันได้จริงอ่ะมันไม่ใช่แบบโกหกอ่ะผมให้ก็คือให้จริงๆแล้วก็เพชรผมจะสุ่มให้นะครับก็คนที่เคยได้ไปแล้วนะครับผมจะพยายามเอาคนที่ไม่ได้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์ ให้ถูกต้องด้วยนะครับถ้าคอมเมนต์ไม่ถูกอย่างเช่นลืม UID เนี่ยแล้วพี่บอมจะไปเติมให้ใครนะครับ ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ Free Fire Max นะครับใครยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับผมก็ลงทะเบียนได้นะครับจนถึงวันที่27กันยายนนะครับก็บอกเลยนะครับหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่ผมเข้าได้แล้วนะครับก็ไอ้ส่วนที่เข้าได้อะทุกคนมันเป็นเซิร์ฟนอกนะครับไม่ใช่เซิร์ฟของไทยนะครับซึ่งเซิร์ฟไทยยังไม่เปิดนะครับนะครับตอนนี้คือเซิร์ฟไทยนะครับมีคนลงทะเบียนแล้ว 393,635 คนนะครับโอเคเลยนะครับก็ได้แน่นอนตรงนี้นะครับชุดย้อมสีนะครับแล้วก็ตรงเชิญ10คนเนี่ยอันดับนะครับก็ GM แน่นอนในนั้นนะครับผมแล้วก็ใครยังไม่ได้เชิญยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับก็สามารถลงทะเบียนได้สำหรับ Free Fire Max เนาะอันอื่นๆก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับก็กิจกรรมสายฟงสายฟรีโมโคโมโคทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วนะครับอย่างเช่นกิจกรรมตรงนี้อย่าลืมเล่นกันด้วยนะเนี่ยกิจกรรมเนี่ยหาง่ายมากนะครับพี่บอมก็บอกไปแล้วในคลิปเมื่อเช้าว่าเราต้องช่วยกันเล่นหรือว่าเอาง่ายๆคือมันเป็นกิจกรรมแบบทุกคนต้องช่วยกันนะ นะครับช่วยกันเล่นในตรงเนี้ยนะครับเราข้ามก็ได้เนี่ยเราก็ได้แบบโทเค็นไปข้ามก็ได้ชุบแบบนี้มันก็แบบคล้ายๆปั๊มโทเค็นนี่เนี่ยแบบเนี้ยครับ แล้วก็ปั๊มไปเรื่อยๆช่วยกันอะไรประมาณนี้นะครับก็ยิ่งช่วยกันเยอะก็คือเอาง่ายๆก็คือมันเปิดให้วันที่18นั่นแหละทุกคนก็คือวันที่18วันนี้วัน11อยู่อีก7วันก็ยังไงก็เต็มตอนนี้ 17% แล้วนะครับผมก็ช่วยกันเรื่อยๆนะครับก็คือเอาง่ายๆโมโคกำลังแฮกอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับเขาบอกอย่างนั้นนะฮะก็เป็นกิจกรรมไล่ของแบบเพียบเลยเนี่ย มี skin รถนะครับอะไรเพียบเลยนะครับเมื่อเช้า 75% มันยังไม่เปิดนะ100% เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครนะครับไม่เป็นชุดของโมโคเนี่ยเป็นรถอะไรประมาณนี้ครับก็สามารถคลิกดูได้อันนี้เป็นบอร์ดปะ นะครับก็ประมาณนี้ครับหลักๆสำหรับกิจกรรมสายฟรีแล้วก็กิจกรรมสายเติมโค้ดของฟรีอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อัปเดตให้ราวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่คอยติดตามและรับชมนะครับขอบคุณจริงๆครับบ๊ายบายและโชคดีมีชัยโชคชัยมีวะครับสวัสดีครับ โอเคครับวันนี้เราอยู่กับเว็บ PJ Spin นะครับบอกเลยว่ารอบนี้ผมจะมาสุ่มเพชรนะครับเพื่อแจกทุกคนนะครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นสุดคุ้มโคตรเดือดเติมเงิน500 บาทขึ้นไปรับคูณ2นะครับพี่บอมเติมไป500นะครับได้ไป 1,000 บาทเห็นไหมตุ๊บนะครับก็สมัครง่ายๆผ่าน Facebook หรือว่าที่ทุกคนสะดวกนะครับพี่บอมออกระบบให้ดูนะครับซึ่งง่ายมากๆนะครับสมัครสมาชิกนะครับแบบนี้นะครับจะผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ Google ก็ได้แล้วแต่เราเลยหรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้แล้วแต่เรามาเดี๋ยวขอเข้าระบบแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็เข้าระบบเรียบร้อยแล้วพี่บอมก็จะมาสุ่ม บุฟเฟ่เพชรนะครับมา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับสุ่มครั้งละ15 บาทหรือว่า15เครดิตนะเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มนะครับมีรางวัลใหญ่นะครับ14792เพชรนะครับโอ้โห 14,000 เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันเลยนะครับ ไปครับครั้งแรก ยืด ยืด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 ได้เลยหรือเปล่าเฮ้ย ยังไม่ได้ครับถือว่าเท่าทุน ถือว่าเท่าทุนถือว่าเท่าทุนนะครับ <coughs> ยังเท่าทุนอยู่นะครับเดี๋ยวเปิดเสียงให้ด้วยนะครับ โอเคไปครับ ต่อไปนะครับเว็บมันกว้างไว้เปล่า ก็ย่อก่อน ยังไม่ได้ยังไม่ได้นะครับ ไม่มีเสียงด้วย เป็นไรเป็นไร ต่อไปต่อไปมันต้องได้สักครั้งแหละทุกคน ต้องได้สักครั้งดิเห็นไหมเห็นไหมทุกคน คุณได้รับเพชร14792 diamond เฮ้ยเป็นไปได้นะครับทุกคนอ่ะเพชรไปทีหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่นะครับคือผมได้นี่ครับ diamond นะครับเห็นไหม จุ๊บนะครับโอเคผมคัดลอกไว้ก่อนนะครับผมได้นะครับ เนี่ยเขาบอกว่าติดต่อทีมงานเพื่อรับของรางวัลนะครับก็ติดต่อไปแฟนเพจนะครับแฟนเพจก็ตรงนี้นะครับให้เราติดต่อไปเลยนะครับ ติดต่อไปเลยนะครับผม มาเลยครับติดต่อครับดีครับผม ครับ แล้วก็ส่งไปนะครับ นี่ส่งไปเลยนะฮะแล้วก็รอสักครู่นะครับโอเคครับทุกคนเขาส่งมาแล้วนะครับเป็น บัตรกาลีน่าเลยนะครับ อู้ สุดยอดครับผมขอบคุณครับก่อนนะนี่นะครับเขาก็ให้รหัสบัตรมาทั้งหมด3อันนะครับผมขอเซ็นเซอร์นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองไปเติมให้ทุกคนดูนะครับมา